ท่านนี้ก็เป็นซุปเปอร์แซ่บอย่าให้รสจัดนะ ระวังกระเพาะพัง วันนี้จะทอดมันความจริงทอดมันนี่ก็เป็นปลาที่ตายแล้วนะฮะ ทอดมันปลากรายทอดมันปลากรายก็ เมื่อวานนี้วันที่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  เอ่อยี่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คุณจิราภรณ์ฉายแสง เอ่อได้ส่งเจ้าหน้าที่มา ทอดมันมาให้ผักมาให้ผัดถวายไข่ แล้วก็ไก่แล้วก็ผัก นะและข้าวสาร เอออันนี้ไม่เกี่ยวกับทอดมันการเมืองนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณจตุรนต์ไม่เคยเจอกันเลยนะฮะ แต่คุณอะไรฮะคุณคุณคุณจิราภรณ์เป็นนายกพุทธสมาคมฉะเชิงเทรา อาตมาเคยไปบรรยายคงเป็นห่วงพระนะนะฮะ มาเป็นห่วงพระก็คงหลายวัดไม่ใช่วัดอาตมาวัดเดียวหรอกนะฮะการเมืองเอาภาวนาการบุญไม่มีการเมือง เออได้มาแล้วเราก็ค่อยๆปั้นเขาเรียกปลากรายนะปลากรายเบาไฟหน่อยเบาๆไฟหน่อยอย่าทอดไฟแรง เดี๋ยวข้างในไม่สุก ปลากรายนี้ท่านเอ่อบางท่านอาจจะไม่รู้จักรู้จักแต่ปลากรายความจริงปลากรายเนี่ย เอ่อ ปลากรายมันก็ถ้าบ้านอาตมา ถ้ามันลำอ่าถ้าแผนหางเรียกปลาหางแผนมันจะสวย คำว่าปลากรายคือปลาที่กรีดกรายเหมือนปลากัดนั่นแหละฮะมันจะกรีดกราย ตระกูลปลาชนิด สวยก็คือปลากราย ปลากรายก็คือปลาหางแผนที่ที่บ้านแพนอำเภอเสนา แล้วจะมีปลาฉลาด นะฮะ แล้วเรียกปลาฉลาดเขาเรียกปลาฉลับหรือปลากระแหลดเขาเรียกปลากระแหลดนะฮะเมื่อปลากระแหลดแล้วก็ ต่ำจากปลากระแหลดก็ปลากัดนี่แหละท่านนะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็จะทอดมันให้สมเจตนาเจ้าภาพก็ค่อยๆค่อยๆทอดไปท่านมันจะฟูๆหน่อยนะฮะ ใช้น้ำมันใหม่นะท่านนะฮะถ้าน้ำมันอื่นนะมันจะเหม็นเหม็นเหม็นหืนเพราะนั้นต้องน้ำมันใหม่ ก็จะถวายพระตามเจตนาพระเจ้าภาพนะแล้วก็อันนี้ไม่มีอะไรที่พระเป็นอาบัติเลยนะฮะ นะไม่มีอะไรที่พระเป็นอาบัติเลยก็อนุโมทนานะฮะแล้วก็ไม่ใช่ทอดมันการเมืองนะฮะ เนะ เพราะนั้นก็ขอให้เข้าใจนี้ให้เจ้าภาพอนุโมทนาเจ้าภาพนะฮะส่วนอย่างอื่นๆนั้นเดี๋ยวค่อยผัดผักถวายพระควบไปแล้วก็ อ้าวอธิบายทีนึงทำไมเรียกว่าทอดมัน ถ้าใส่เออใส่อะไรนะ ถ้าใส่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 ใบมะกรูด มาตมาให้เผ็ดๆเขาเรียกปลาเห็ด คือรูปทรงมันเหมือนดอกเห็ดบานๆเอ่อแต่คนกรุงเทพจะทอดมันเพราะอะไร เพราะไปเจอคนอยุธยาเนี่ย ทอดมันขายแล้วมีน้ำจิ้มมันเป็นแว่นๆอย่างนี้หัวเล็กหัวใหญ่หั่นตรงๆก็คนกรุงเทพเลยเลยทอดมันนะฮะให้เข้าใจตามนี้ก็ เอ่อเดี๋ยวก็จะได้ นำไปถวายพระอนุโมทนาคุณจิราภรณ์ด้วยนะเอ่อสามีไม่อนุโมทนาเดี๋ยวเป็นภาคการเมืองไปนะฮะอาตมาไม่ยุ่งการเมืองเอ่อการทอดมันไม่ยุ่งการเมืองนะสวัสดีจ้า